My god I feel like this is the last year last day of the year we feel lucky we pay 200 krona 200 kronor Swedish horse 51 fucking 1000 Oh my god oh my god ไม่ถย oh. oh, I feel unlucky in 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 love first but then we have lucky in love and I feel very unlucky <laughs> in game but now we have both okay me โอ้พ่อไปดูนเราไม่ถูกงวยแปด จักรวาลก็เอาเงินก้อนนี้มาให้เราเนาะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นฟิบติวันโคนเนอฟิบติวันเท่าสันโคนเนอเกือบสองแสนบาทเกือบสองแสนบาทอ มาดูหน่อยโอป๊า The best present oh. of the year t ที่ยวอิซาเบลคัมดาวอิซาเบลอิซาเบลป๊ามาดูนี่ป๊าบินบินนี่เร็ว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 ใช่ใช่ใช่โอ้เร็วเร็วเเร็วเดูสิแม่กำลังเขียนทำการบ้านอยู่เหมือนกันนี่เร็วเร็ว Jag spelar 200 kronor då. Ser du inte pengarna? Jag vann det här. 51 kronor? 51 000. 000. <här> Seriöst? Hur? Hur? mycket kronor kostar det? 51... Jag spelar 228 kronor. För vad? จักรวาลคอนเฟิร <amounts of problem writers> ์ม <Ende> ค <esa> <ohn> ุณแม่จะได้ฉันมีเงินนะฮะย่าจันกรเบายคือจะได้คือจะได้เงิน5ง0 0 0 0จักรวาลให้กองควรครอบครัวเราจักรวาลจิ๋วจักรวาลไม่ถูกหวยแปดเก้าจักรวาลก็เลยมอบเงินมาทางตรงเนี้ย เอารถต่างาปะป๊ลงให้าบต่างปะเด็ทำปะปาอยู่มัดเน็ตปปาเน็ตทอยู่มดอวิทยิโลซโลโมเฮียโลวันเสร็จแ้วมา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 มมาามามมาามา้ามามมามามาาร่มามมม่า